สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 หมอฮักก็มาพบกับพี่น้องอีกเหมือนเคยนะครับในการบอกเล่าเรื่องราวของดวง ประจำวันเกิดว่าเกิดวันอะไรดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับและก็แถมว่ามีโอกาสทางด้านโชคลาภบ้างหรือไม่นะครับพอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็ขอให้ใช้ วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วย ส่วนท่านที่ อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวนะครับก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับตามที่ขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นที่ติดต่อนะครับ เอาละครับมาดูกันว่าดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรเกิดวันอะไรดีเด่นและก็รุ่งเรืองร่ำรวยหรือว่าเกิดวันอะไร ที่จะต้องระวังบ้างนะครับมาดูกันเลยครับ มาเริ่มจาก คนวันอาทิตย์ ชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง มีดีมีเด่นอย่างไรมีอะไรที่ควรระวังมาดูกันครับ คนวันอาทิตย์ วันนี้นะครับมองไปข้างหน้ามองไปถึงอนาคตมองไปถึงการเริ่มต้น สิ่งใหม่ๆ การงานดี รายได้ก็เริ่มดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็จุดที่อาจจะมี สิ่งที่ต้องระวังคือรายจ่ายนะครับส่วนรายละเอียดของดวงเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น สามไม้เท้านะครับการงานเริ่มต้นได้นะครับวันนี้อาจจะมีการเดินทาง มีการที่จะต้อง ไปพบเจอใครสักคนมีการอบรมมีการเสริมทักษะความรู้ต่างๆด้วยนะครับและก็เริ่มทำสัญญาเจรจา คือ มีแนวโน้มที่จะมองข้ามวันเวลาข้ามช็อตไป ว่าพรุ่งนี้วันต่อต่อไปดีขึ้นอย่างไรเป็นแผนการที่วางไว้แล้วก็มีอนาคตที่ดีรอ การเงินรายได้นะครับส่วนรายได้รายรับเข้ามา อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับและก็ การเริ่มต้นความรัก ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับนี่เป็นช่วงเวลาที่กำลังก้าวแรกที่จะเดินหน้าต่อไปได้หลายอย่างมีสิ่งดีๆรออยู่ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น1ไม้เท้านะครับ ก็เริ่มต้นได้ดี งานก็เริ่มได้นะครับใครที่รองานมีโอกาส ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัว มีรายได้มีการเงินเข้ามาด้วยแล้วก็เริ่มความรักได้สำหรับคนที่รอโอกาสรอความรักครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นี่เป็น5เหรียญ5เหรียญนี่เป็นรายจ่ายการเงินที่อาจจะมี แบบว่ารายจ่ายเข้ามาแบบ มาก แบบไม่รู้ตัว ก็ต้องระวังนะครับคือวางแผนการเงินไว้ล่วงหน้าบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจู่ๆก็ไปเจอรายจ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอาจจะจ่ายเยอะๆโดยที่ขาดการวางแผนนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มข้อแนะนำหรือ โชคลาภคนวันอาทิตย์นะครับเป็น8เหรียญ ถ้ามองเฉพาะโชคลาภอย่างเดียวก็มีเกณฑ์จะได้รับนะครับคือมีเงินเข้ารับเงิน ถ้ามองไม่ถึงส่วนที่เสริมเข้ามาในเรื่องของรายได้นั่นหมายความว่า ชาววันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้ใช้ทักษะความสามารถงานฟรีแลนซ์งานพิเศษ เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดรายได้เข้ามาในวันนี้นะครับก็ลองเลือกลองทำ ในสิ่งที่ตัวเองถนัดในสิ่งที่ตัวเองเข้าใจ และก็สร้างอาชีพได้โดดเด่นขึ้นมานะครับนอกเหนือจาก งานประจำนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงการงานการเงินความรักเริ่มต้นได้ดีนะครับการงานก็มีการเรียนรู้การทำสัญญาการเจรจาข้อตกลงใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่จะดีขึ้นการเงินเริ่มมีรายได้มีรายรับแต่การเงินนี้อาจจะมีรายจ่าย ที่เกิดขึ้นแบบเยอะๆแบบไม่รู้ตัวนะครับอันนี้ก็ควรจะระวังวางแผนการเงินด้วย ความรักเริ่มต้นได้นะครับคนที่รอความรักก็มีโอกาสและก็โชคลาภคือสิ่งที่มาพร้อมกับทักษะความสามารถเฉพาะด้านรวมทั้งงานพิเศษงานจ็อบด้วยสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับ ทีนี้เป็นดวงคนวันจันทร์นะครับชาววันจันทร์ ดวงในวันนี้นะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง ดีหรือไม่ดีโอกาสโชคลาภเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับ คนวันจันทร์ครับวันนี้นะครับการตัดสินใจ ต้องมีเหตุมีผลอย่าใจร้อนนะครับ การงานมีโอกาสที่จะโดดเด่นที่จะมั่นคงแต่ว่าตัวแปรค่อนข้างจะมากเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เรา ไม่รู้ตัวควบคุมไม่ได้ นะครับอันนี้ก็ต้องฟังดูและก็ใช้วิจารณญาณ และก็ไม่ควรประมาทในการดำเนินชีวิต รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือราชาดาบนะครับ ราชาดาบนั้นคืออุปสรรคและการแก้ไข คือจะเจออุปสรรคเจอเรื่องวุ่นวุ่นเจอเรื่องยุ่งยุ่งเจอเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ต้องตัดสินใจ แต่อย่างไรก็ตามนะครับตรงนี้ก็บอกเป็นพื้นฐานก่อนว่าต้องหนักแน่น ต้องมีสติต้องไม่ประมาทต้องอย่าใช้อารมณ์ในการที่จะเลือกจะทำอะไรนะครับยึดเหตุผลใจเย็นๆแล้วท่านจะมีทางออก ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชาเช่นเดียวกันแต่เป็นราชาของการงานนะครับอันนี้คือความ มั่นคงในเรื่องของการงานอย่างมีนะครับมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ งานประจำก็โดดเด่นหรือไม่คนที่ทำอาชีพส่วนตัวก็มีโอกาสได้รับงานดีๆเข้ามานะครับนี่คือพื้นฐานหลักๆในการงานที่จะ เติบโตต่อไปและก็มั่นคงต่อไป ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับนี่เป็น เดทนี่ก็ต้องระวังนะครับเป็นเหตุการณ์เกี่ยวกับความ เจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องสุขภาพความพลัดพรากความสูญเสีย การแลกบางสิ่งบางอย่างกับบางสิ่งบางอย่างบางทีก็คุ้มค่าบางทีก็ไม่คุ้มค่า อันนี้ก็ต้องระมัดระวังอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลัดพรากจากที่อยู่ที่อาศัย เปลี่ยนงานเหล่านี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่ควรจะ ระวังไม่ประมาทโดยเฉพาะเรื่องของการดูแลสุขภาพ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องข้อแนะนำนะครับเป็นสิ่งที่จะต้องระวังเพิ่มขึ้น มี Tower มาด้วยนะครับ Tower คือการเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามาแบบมาก ก็แน่นอนที่สุด Tower เป็นด้านที่ไม่ดีด้านที่จะต้องระวังเกิดความสูญเสียเหตุการณ์บางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ อาจจะเจอปัญหาอาจจะเจอเรื่องราวที่เราไม่คาดคิดและมีความเสียหายนะครับอันนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะครับ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้ก็ต้องใช้ชีวิตแบบมีสติ ไม่ประมาทนะครับเพราะว่ามีทั้งเดทมีทั้ง Tower เหตุการณ์สถานการณ์เรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของเหตุการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้ก็อาจจะเจอนะครับซึ่งหมอฮักเองก็อยากจะใช้คำว่าไม่ควรเจอนะครับก็ขอให้ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทมีสติในการดำเนินชีวิตนะครับ การงานยังมีโอกาสมีปัญหาให้แก้ไขแต่ว่า งานยังมีแนวโน้มที่จะดีไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวนะครับส่วนอื่นๆก็ต้องระวังชีวิตไม่ค่อย ราบรื่นเท่าไหร่นักในวันนี้นะครับก็ขอให้ผ่านให้ได้นะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันอังคารนะครับ ชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันครับ คนวันอังคารครับวันนี้มีเส้นทางดวงของคำว่ารุ่งเรืองนะครับรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงการงานโดดเด่น แล้วก็แบบพลิกชีวิตได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ก็มีจุดที่ควรระวังอยู่ด้วย รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นตรงที่ว่าควรระวังนะครับเพื่อที่จะได้ฟังดูกันก่อนนะครับนี่คือ5ดาบ5ดาบคือปัญหา ความเดือดร้อนการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจ และก็เสียชื่อเสียงเสียการงานเสียทรัพย์จากคนบางคนที่เข้ามาสร้างความวุ่นวายเดือดร้อนให้นะครับ ต้องระวัง ต้องตรวจสอบต้องดูดีๆนะครับจะทำสัญญาจะตกลงเรื่องอะไรก็ขอให้รอบคอบ ก็ควรดูแลจุดนี้ไว้ด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับก็เป็น4เหรียญอันนี้4เหรียญคือเรื่องของรายรับการเงินนะครับวันนี้ก็ ต้องบริหารแบบดีๆนิดหนึ่งนะครับรายรับก็เข้ามาแต่ว่าการใช้จ่ายการวางแผนเกี่ยวกับการเงินควรจะมีนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงนะครับเพราะว่ารายได้อย่างนี้ใช้จ่ายอย่างไรคือมันมีทางเดินที่ดีขึ้นถ้าท่านรอบคอบในเรื่องของการเงินนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับนี่มี The Sun เข้ามาด้วยนะครับ The Sun ดีนะครับ The Sun ดวงคนวันอังคารนั่นคือความรุ่งเรืองโดดเด่นการงานจะมั่นคงได้รับโอกาสใหม่ๆมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีเกียรติยศอันนี้ดีมากๆนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการติดต่อการเดินทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศโดดเด่นนะครับมีโอกาสดีตามมาด้วยชื่อเสียงแต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาคือใจร้อนหรือไม่ก็เจอเรื่องเดือดร้อนเพราะคนนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วย ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มขอแนะนำคนวันอังคารนะครับเป็น Justice โอกาสดีในการที่จะได้แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับอาจจะมีเรื่องไม่ดีก่อนหน้านี้เกี่ยวกับสัญญาเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมต่างๆเปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้มันดีขึ้นได้เรื่องของกฎหมายก็มีโอกาสที่จะ อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับรวมทั้งไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทบ้างอะไรบ้างคือที่มันไม่ดีวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยน ให้มันดีขึ้นนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ก็ ดวงดีนะครับในเรื่องของงานโดดเด่นมั่นคงพลิกสถานการณ์ได้ดีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวแก้ไขปัญหาได้ทำสัญญาใหม่ได้และการเดินทางไกลนะครับต่างจังหวัดต่างประเทศโดดเด่นขึ้นมานะครับมีความสำเร็จรออยู่นะครับการเงินวันนี้ก็วางแผนดีๆนิดหนึ่งนะครับเพื่อความมั่นคงต่อไปเรื่องที่ควรระวังคือปัญหาความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจหรือไม่ก็เหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดมาจาก ใครบางคน นะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยนะ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับชาววันพุธ วันนี้ดวงดีหรือไม่ดีเด่นหรือไม่เด่นดังหรือไม่ดังรวยหรือไม่มาดูกันครับ คนวันพุธนะครับวันนี้ดวง มีความพิเศษอยู่ไม่น้อยนะครับคือมีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ ความอัศจรรย์นะการเปลี่ยนแปลงชื่อเสียงที่มาอย่างรวดเร็ว การเงินที่รายได้มากขึ้นนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องของรายจ่ายเรื่องของความพอใจนู่นนี่นั่นเข้ามามากเป็นพิเศษต้องมีตัวเขาเรียกว่ามีตัวเบรกไว้คือมักจะทำอะไรตามใจตัวเองถ้าไม่เบรกก็อาจจะ ถลายออกจากรันเวย์ไปไกลก็เป็นไปได้นะครับ รายละเอียดของดวงมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชาถ้วย ราชาถ้วยนี่เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกคือการรอคอยความคาดหวัง ในท่ามกลางอะไรที่มันท้อแท้นะครับก็จะมีความรู้สึกแบบนี้เข้ามาโดยเฉพาะท่านที่มีอายุมากขึ้น งานเงินประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะรอสิ่งที่มันอยู่ในใจนะครับอาจจะเกิดความเหนื่อยความท้อเหมือนอะไรมันอยู่คนเดียวประมาณนี้นะครับก็ต้องรอเวลานะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็นเมจิเชียนนะครับอันนี้ดวงคนที่จะมีความ รุ่งเรือง งานดีนะครับวันนี้จะประสบความสำเร็จแบบมีชื่อเสียงแบบมาก รวดเร็วขึ้น คนวันพุธนี้จะเชื่อมโยงกับเรื่องของความเชื่อบางอย่างคือแต่ละคนเชื่อไม่เหมือนกันเป็นเรื่องไสยศาสตร์เป็นเรื่องของความลึกลับเร้นลับเรื่องของสายโมแต่ละคนก็จะมีความเชื่อในรูปแบบนี้นะครับแต่ว่าการนำมาใช้ก็ แตกต่างกันด้วยบางคนก็นำมาประยุกต์ใช้ปรับปรุงสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองนะครับมีความสำเร็จมีคนยอมรับ เป็น ศิลปินเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆเป็น นักแสดงเหล่านี้นะครับรวมทั้งเป็นคนที่ ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของหมอดูไสยศาสตร์เหล่านี้เป็นต้นนะครับก็จะมีชื่อเสียงมีรายได้มีการเงิน ที่โดดเด่นเข้ามานะครับส่วนประเด็นความรักก็อาจจะยังไม่ลงตัวตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3มีเฮโรแฟนต์มีพระสังฆราชนี่คือตัวที่เข้ามาเบรก ว่าอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องก็ยังมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้มีคนแนะนำมีคนชี้ทางว่า อะไรดีอะไรไม่ดีนะครับก็จะเป็นวิธีการเพื่อที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนแนวทางชีวิตให้กลับมาอยู่ในโอกาสที่ดีนะครับเจอปัญหาเจออุปสรรคก็จะผ่านได้พบกับแนวโน้มที่ดีขึ้น ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวโน้มข้อแนะนำโชคลาภคนวันพุธนะครับเป็น The Fool นะครับ The Fool ก็ยังเป็นด้านที่สบายสบายนะครับเดินทางพักผ่อนกิจกรรมโน่นนี่นั่นงานเสริมอาชีพอิสระ การใช้จ่ายเงินเหล่านี้นะครับเป็นช่วงเวลาของการที่ ชอบทำอะไรตามใจตัวเองนะครับ คือสิ่งใดที่มันเปลี่ยนแปลงเข้ามาก็จะ พอใจกับสิ่งนั้นมากกว่าจะอยู่กับที่เดิมนานๆนะครับใช้จ่ายเงินเยอะวันนี้ความรักยังไม่ลงตัวครับ สรุปดวงคนวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนมีความเชื่อมั่นในตัวเองพร้อมที่จะทำอะไรตามแบบฉบับที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวของตัวเองมากกว่านะครับมีความเชื่อตรงนั้นตรงนี้อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ว่าการงานหรือว่าจับจ่ายใช้สอยการเงินความรักอาจจะไม่ลงตัวเพราะว่าความเชื่อคิดเห็นคนละอย่างอารมณ์คนละอย่างประมาณนี้นะครับ ต้องมีจุดเปลี่ยนนะครับมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีคนเข้ามาแนะนำบอกทิศทางต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะเรียนรู้โดยพื้นฐานนะคนวันพุธวันนี้ฉลาดรอบรู้พร้อมที่จะทำงานพร้อมที่จะสร้างตัวตนพร้อมที่จะทำอะไรให้ประสบผลสำเร็จนะครับเพียงแต่ว่าบางทีความคิดกับการทำงานมันมักจะสวนทางกันอยู่บ้างนะครับก็ขอให้ผ่านอุปสรรคและก็มุ่งหน้าสู่ความสำเร็จนะครับชาววันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงคนวัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้ชาววันพฤหัสบดีดวงดีหรือไม่เด่นหรือว่าต้องระวังเรื่องอะไรมาดูกันครับ คนวันพฤหัสบดีครับวันนี้ก็ มีเรื่องของการตัดสินใจที่จะต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตต่างๆคือจะทำอะไรแบบมุทะลุดุดันก็คงจะไม่ไหวเพราะเจอปัญหาได้ง่ายนะครับ ข้อที่ควรระวังก็จะแทรกอยู่ในบริบทของการดำเนินชีวิตอยู่ได้หลายเรื่อง รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนี่เป็น1ดาบนะครับ1ดาบคือการตัดสินใจวันนี้มีพลังนะครับพลังความคิดพลัง ใจหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเป็นความเข้มแข็งความพร้อมเดินหน้าต่อไปทุกอย่างมันเป็นองค์ประกอบที่ดี แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับคำว่าตัดสินใจการที่จะทำอะไรวันนี้ก็ควรจะ ระวังรอบคอบนะครับเพราะว่าปัญหามันเยอะนะครับจะคิดจะทำอะไรตอนนี้ต้องใช้สติปัญญาให้มากนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับมี1เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยคือกิจกรรมวันนี้ความรื่นเริงงานหรือไม่ก็บรรยากาศใหม่ๆก็ยังมีนะครับความสุขความพอใจความรื่นเริงลูกหลานบริวารตรงนี้ก็จะมีโอกาสนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับนี่เป็น Devil ตรงนี้แหละสำคัญด้วยนะครับ Devil คือตัวแปรงานดีงานเยอะก็จริงแต่ว่าอาจจะมีบางงานหรือว่าบางคนที่เข้ามาร่วมงาน มีปัญหาสร้างปัญหาทำให้เกิดความเดือดร้อน หรือไม่ก็ ทำสัญญาเจรจาเกี่ยวกับการงานก็ต้องระวังด้วยตรวจสอบนะครับป้องกันข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดทางการเงินก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูดีๆด้วย ประเด็นความรักนะครับวันนี้อาจจะปิดความรักด้วยนะครับคือไม่แน่ใจสับสนบางทีมีคนเข้ามาแทรกแซง หรือไม่ตัว คุณก็อาจจะ ปิดแปลงปิดความลับด้วยนะครับเป็นความลับความรักที่ไม่เปิดเผยผิดเพี้ยนก็เป็นไปได้นะครับส่วนด้านสุขภาพวันนี้ยังต้องดูแลนะครับส่วนคนมีหน้าที่ดูแลสุขภาพคนอื่นดูแลความปลอดภัยของคนอื่นนั้นวันนี้งานค่อนข้างจะเยอะ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสแนวโน้มข้อแนะนำนะครับมีเลเวอร์มาด้วยนั่นหมายความว่าการทุ่มเทเพื่อสิ่งใดบางอย่างวันนี้เกิดขึ้นทุ่มเทด้วยความรักเต็มที่เต็มร้อยแต่ผิดพลาดก็เป็นไปได้นะครับรวมทั้งความรักด้วยบางทีเขาทุ่มเทแบบผิดๆนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้นะครับควรจะรอบคอบในการตัดสินใจนะครับเพราะว่าอาจจะมีตัวแทรกตัวแปร ทำให้เกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายได้เกี่ยวกับงานทำสัญญาหรือไม่ก็ผิดพลาดเพราะว่าคนบางคนนะครับเรื่องการเงินด้วยก็ต้องระวังใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้ทำสัญญาการเงินก็ต้องตรวจสอบความรักอาจจะยังไม่ลงตัว ผิดพลาด หรือไม่ก็ มีการปกปิดความรักให้เป็นความลับไม่ชัดเจนนะครับหรือไม่ก็อาจจะทุ่มเทเพื่อความรักแบบ มากๆสุดๆแต่ว่าไม่เหมือนที่คิดอาจจะไม่สมหวัง มีความสุขที่ตรงได้ทำนะครับวันนี้รวมแล้วว่าชาววันพฤหัสบดีด้านที่ดีก็เยอะแต่ด้านที่ผิดพลาดล้มเหลวก็มากเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับเป็นดวงคนวันศุกร์ วันนี้นะครับชาววันศุกร์มีดวงเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันครับ ชาววันศุกร์วันนี้เด่นมากๆเลยนะครับมีดวงฮุกขนว่ารวย รวยมากรวยเยอะรวยแบบไม่รู้จะรวยอย่างไรนะครับอันนี้ก็เด่นสุดๆเลยนะครับรายละเอียดของดวงมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น Empress เป็นดวงจักรพรรดินี ดวงของความร่ำรวย ดวงความรัก ดวงของทรัพย์สินรายได้ ดวงของคนที่นั่งอยู่บนพื้นที่ที่มันมีความมั่นคง นะครับ โดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาววันศุกร์รับเงินเยอะวันนี้มีเกียรติ มีความสมบูรณ์ มีความมั่นคงมั่งคั่ง ร่ำรวย คิดเงินได้เงินครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 2 เป็น High Priestess นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบุคลิก ของสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับ คือจุดเด่นคือความคิดสร้างสรรค์ ไอเดีย เป็นงานที่ create งานสื่อสาร การพบหน้าคนจำนวนมากๆ อันนี้เด่นนะครับ คือเวลาขึ้นเวที ไม่ว่าจะพูดจาทักทายผู้คนหรือว่าแสดงออกเรื่องอะไรก็จะเด่นโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ วันนี้ ได้รับความนิยมชมชอบ ได้รับชื่อเสียง และก็ตามมาด้วยคำว่าการเงินมั่นคงนะครับ พอลงจากเวที ลงจากบางสถานที่กลับมาที่บ้านอาจจะมีอีกหนึ่งบุคลิกคือความเครียด ความกังวลคิดเยอะ ก็มีอะไรที่มันเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องระวังนะครับ รวมทั้งปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ คืออยู่ต่อหน้าคนอื่นสุขภาพไม่เป็นไรยิ้มแย้มแจ่มใสเวลากลับบ้านก็อาจจะเครียดทุกข์และมีสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 เป็นราชาเหรียญ อันนี้ก็เด่นสุภาพบุรุษชาววันศุกร์ก็โดดเด่นมั่นคงสุขุมคัมภีรภาพ บริหารกิจการการงานดูแลอะไรต่างๆ ได้สำเร็จไม่ว่าประจำหรือว่าส่วนตัวโดดเด่น มั่นคงร่ำรวยเป็นผู้นำทางด้านความคิดเป็นผู้นำในด้านของการบริหาร และก็ทำได้ดีเยี่ยมครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เรื่องโอกาสโชคลาภคนวันศุกร์นะครับโอ้เป็น โชคลาภใหญ่นะครับ วันนี้รับเงินก้อนโตๆจำนวนมากๆพลิกชีวิตได้เนี่ยเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ชีวิตได้เลยนะครับ เป็นกงล้อของโชคลาภใหญ่ๆ ทรัพย์สินมั่งคั่งร่ำรวยครับ สรุปดวงคนวันศุกร์วันนี้ดวงเด่นมากๆในด้านของงาน ไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวพลิกชีวิตได้ เด่นที่ตามมาคือเรื่องของรายได้การเงินเด่นเยอะ เยอะมากเลยนะครับ วันนี้รับเงินมาหลายทาง โชคลาภก้อนใหญ่ๆ เงินจำนวนมากๆนะครับ อันนี้ก็จนนับไม่ไหวประมาณนั้นนะครับ ความรักก็อาจจะมี ความเคลือบแฝงอยู่บ้าง แต่ว่าภาพรวมแล้วยังดูดีนะครับ ส่วนที่ไม่ควรมองข้ามคือบุคลิกภาพ หรือว่า สิ่งที่อยู่ในสุภาพสตรีชาววันศุกร์นะครับ คือจะเด่นเวลาอยู่ท่ามกลางคนอื่น คนเยอะๆ ไม่ว่างานอะไรก็ตามนะครับ แต่เวลาอยู่คนเดียวก็จะมีความเครียด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับ ส่วนโชคลาภวันนี้นะครับ โชคลาภเด่นมากนะครับ วันนี้รับเงินก้อน จำนวนมากๆด้วยครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันเสาร์นะครับวันนี้ชาววันเสาร์ดวงเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันได้เลยครับ วันนี้คนวันเสาร์ก็รอโอกาสดีๆมีการเดินทางมีความเร่งรีบในภาระหน้าที่บางอย่างนะครับแต่ภาพรวมแล้ว อนาคตดีขึ้นเปลี่ยนแปลงปัญหา ก้าวสู่ความสำเร็จได้นะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คืออัศวินดาบอัศวินดาบคือความเร่งรีบภาระหน้าที่ในการที่จะต้องสะสางจัดการนะครับอาจจะมีการเดินทาง ย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่ เป็นความเร่งรีบบางทีก็ไม่ได้วางแผนมาก่อน ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นอัศวิน เหรียญนะครับอันนี้เรื่องของสิ่งที่ ดีเงินรายได้ที่รอมีโอกาสนะครับก็วางแผนดีๆโดยหลักแล้วนั่นคือความรอบคอบนะครับไม่ว่าจะเจอปัญหาต่างๆแต่สิ่งที่จะพยุงก็คือความรอบคอบ การที่ทำอะไรเป็นระบบมีวิธีการมีแนวทางที่ดีเพื่อจัดการปัญหาต่างๆก็จะผ่านอุปสรรคได้รายได้การเงินจะมั่นคงขึ้น ต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น7เหรียญการเงินกับการวางแผน ก็จะเป็นของคู่กันนะครับวันนี้ได้รับเงินมาวางแผนจัดการต่างๆเป็นระบบ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวโน้มข้อแนะนำนะครับเป็น The World โอเค คนวันเสาร์วันนี้จะมีโชคใหญ่ มีชีวิตที่ดีขึ้น เปลี่ยนงานได้งานเริ่มต้นงานใหม่พลิกชีวิตได้มีรายได้มีการเงินที่มั่นคงขึ้นและก็มีความรัก มีชีวิตที่สดใสมากขึ้นกว่าเดิมแบบผ่านวิกฤตต่างๆนะครับ สรุปดวงคนวันเสาร์ดวงวันนี้มีเรื่องของการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานแก้ไขปัญหาเข้ามาเกี่ยวข้อง งานก็ต้องอาศัยการจัดการที่เป็นระบบมากขึ้นเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมีงานใหม่งานใหญ่เข้ามาด้วยโชคลาภการเงินดีมีรายได้มีเงินที่รอและได้รับมาด้วยก็วางแผนการเงินจับจ่ายใช้สอยลงทุนเป็นระบบมากขึ้นความรักจะเข้าใจลงตัวมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสมบูรณ์มีความมั่นคงร่ำรวยพลิกวิกฤตได้สำหรับชาววัน เสาร์นะครับ และครับก็บอกเล่าเรื่องราวดวงของ พี่น้องมาครบทุกวันเกิดแล้วนะครับเป็นการพูดคุยกันแบบ กว้างๆท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่มาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ